ต่อกันที่คดีนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเป็นคดีที่น่าเศร้าใจแล้วก็หดหู่อย่างมากเลยทีเดียวนะครับก็คือเป็นคดีของศิลปินนักวาดภาพสาวชาวกัมพูชานะครับซึ่งถูกมาเฟียชาวโปแลนด์เนี่ยใช้น้ำกรดสาดเข้าไปที่ร่างกายรวมถึงราดไปที่อวัยวะเพศของเธอ
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการใช้มีดกรีดไปที่ลำตัว
อืม
รวมถึงใบหน้าแน่นอนนะครับว่าแผลเยอะขนาดนี้ตัวเธอก็สะบักสะบอมเลยทีเดียวนะครับตามรายงานข่าวเนี่ยเห็นบอกว่ามีการเย็บแผลไปกว่า
ค่ะ อา
260 เข็มเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าคดีเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแต่มันค่อนข้างจะนิ่งไม่มีความคืบหน้า
ค่ะ
วันนี้ทนายตั้มนะครับก็เลยพาเจ้าตัวเนี่ยเดินทางมาร้องเรียนเพื่อที่จะให้รองโจ๊กนะครับหรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติช่วยเร่งรัดคดีนี้ให้หน่อยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ที่สำนักงานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชั้น 2 อาคาร 1 สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่นะครับทนายตั้มหรือว่านาย ษิทรา เบี้ยบังเกิดได้พาสาวชาวกัมพูชาซึ่งเธอเนี่ยเป็นนักวาดภาพอิสระนะครับเข้ามายื่นหนังสือร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรณีถูกกลุ่มมาเฟียชาวโปแลนด์สาดน้ำกรดใส่อวัยวะเพศแล้วก็ใช้มีดกรีดตัวแล้วก็ใบหน้าแต่ว่าคดียังไม่คืบหน้าครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมานี่นะครับก็ล่วงเลยมาแล้วเดือนกว่าๆนะครับคุณผู้ชม
อืม
โดยร้อยตำรวจโทถกลเกียรติอุโมงค์รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันโดยเหตุการณ์เกิดภายในพื้นที่รกร้างทางเข้าร้านแบมบูบีชนะครับอยู่ที่บริเวณซอยนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ พบของกลางเป็นอาวุธมีดและก็ค้อนมีรอยอาบเลือดนี่นะครับคุณผู้ชมในที่เกิดเหตุ จากการสอบถามชาวบ้านก็ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงสาวชาวต่างชาติสัญชาติกัมพูชาส่วนผู้ก่อเหตุเป็นชายชาวต่างชาติต่อมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุกระทั่งทนายตั้มนะครับนำข้อมูลมาเปิดเผยว่าหญิงสาวผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นนักวาดภาพสาวชาวกัมพูชานั้นซึ่งถูกกลุ่มมาเฟียชาวโปแลนด์ทำร้ายร่างกายมีการใช้อาวุธมีดกรีดที่บริเวณใบหน้าและลำตัวรวมถึงใช้น้ำกรดราดที่อวัยวะเพศด้วย คือลองนึกภาพตามนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ทรมานจริงๆนะค่รับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงทำขนาดนี้
ใช อืม
นะครับแต่หลังจากนะฮะ มีการแจ้งความคดีกลับไม่คืบหน้าตำรวจไม่ดำเนินคดีจนกลุ่มผู้ต้องหาหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วทั้งนี้หลังจากที่เกิดเหตุยังมีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรมาข่มขู่ผู้เสียหายเป็นระยะระยะผู้เสียหายเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวงว่าจะมีคนเข้ามาทำร้ายเพิ่มเติมตามที่มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาข่มขู่อีกด้วยครับ ขณะที่รองโจ๊กได้ให้สัมภาษณ์บอกนะครับว่าได้รับเรื่องราวมาจากทนายตั้มเบื้องต้นคาดการณ์ว่าน่าจะมีสาเหตุมาจากความหึงหวงแล้วก็ในขั้นตอนต่อไปก็จะเรียกผู้กำกับการสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรีมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าคดีมีความคืบหน้าอย่างไรซึ่งในเบื้องต้นทราบว่ากลุ่มคนร้ายได้เดินทางไปยังประเทศฟิลิปปินส์ ในทางการดำเนินคดีนะครับยังสามารถทำได้ง่ายๆเพราะว่าเป็นประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วยกันนั่นเอง เบื้องต้นทราบตัวผู้ต้องสงสัยจ้างวานให้กลุ่มชาวต่างชาติก่อเหตุและก็คาดว่าน่าจะยังคงอยู่ในประเทศไทยก็เลยเร่งให้เจ้าหน้าที่ติดตามตัวเข้ามาสอบสวนและได้มีคำสั่งให้ผู้กำกับการสภ.บางละมุงจัดกำลังเจ้าหน้าที่ไปดูแลความปลอดภัยให้เพิ่มเติมนี่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นภาพที่มีการพบหารือกันแล้วก็มีการยื่นนะฮะเอกสารหลักฐานต่างๆให้กับทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นตัวเธอจริงๆเราก็ไม่อยากจะเปิดเผยใบหน้าตัวเธอสักเท่าไหร่
ค่ะ อา
นี่นะครับแต่ว่าเราก็จะพอเห็นว่าบาดแผลบนใบหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะก็คือทั้งใบหน้าทั้งลำตัวเต็มร่างกายเลยทีเดียว
ค่ะ
โดนทั้งมีดกรีดนะฮะแล้วก็น้ำกรดราด
อืม
นี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะสาหัสอย่างมากเลยทีเดียวครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ก็อย่างนี้อันนี้ทราบเบื้องต้นแล้วกันนะฮะคือทราบเบื้องต้นว่ามีการ ในส่วนของ ผู้เสียหายนะครับหรือ NGO เนี่ยมีการถูกทำร้ายนะครับนะแล้วก็ ทราบจาก ทางทนายษิทราเนี่ยว่าก็อยากจะให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือผู้บัญชาระดับสูงเนี่ยนะครับนะ รับ ความเสียหายส่วนนี้นะฮะรับแจ้งนะครับแล้วก็มองว่าการสอบสวนใน ส่วนของพนักงานสอบสวนท้องที่เนี่ยยังไม่คืบหน้ามากนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะเดี๋ยวผมรับเรื่องนะครับและเดี๋ยวผมเรียกผู้กำกับสภ.บางละมุงนะครับผู้กำกับสืบจังหวัดเนี่ยเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการดำเนินการไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับนะก็ถ้าหากว่า มีการรวบรวมพยานหลักฐานยังไม่ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวก็จะเร่งรัดในส่วนของการสอบสวนนะครับเพื่อจะออกหมายจับนะผู้กระทำผิดอีกส่วนหนึ่งนะเพราะผมดูแล้วเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับนะเป็นการทำร้ายร่างกายนะอย่าง อย่างโหดร้ายอย่างทารุณนะครับนะเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นการกระทำผิดและเมื่อกฎหมายนะครับก็ต้อง บังคับใช้กฎหมายก็ต้องขอมาต่อศาลออกหมายจับแล้วก็จับกลุ่มนะครับก็ไม่มีอะไร ที่ซับซ้อนนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำให้เร็วนะฮะ
น่าจะมาจากการหึงหวงกันนะครับน่าจะมาจากการหึงหวงกันนะครับเดี๋ยวยังไงให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนดีกว่า
ครับครับ ครับครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบนิดนึงนะครับครับว่าสาเหตุที่แท้จริงมูลเหตุเกิดจากเรื่องอะไรนะแต่แน่นอนที่เราพบเนี่ยก็คือความเสียหายนะครับนะเพราะว่าบาดแผลชัดเจนนะร่องรอยมีการถูกทำร้ายนะครับแล้วก็ตัวผู้เสียหายยืนยันนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
นะครับ
มีความชัดเจนเรื่องของความเสียหายนะครับเจ้าตัวก็เป็นผู้เสียหายที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนท้องที่เนี่ยรับเรื่องราวร้องทุกข์ไปแล้วนะครับนะแต่ว่าในเรื่องของการเร่งรัดคดีเนี่ยนะครับวันนี้ผมก็จะลงไปดูคดีนี้นะฮะเพื่อจะให้มีการจับกุมผู้กระทำผิดได้อย่างรวดเร็วนะครับนะแล้วเอามาลงโทษ
ถ้าเกิดเขาหนีไปต่างประเทศแล้วเราสามารถจะ
ก็เดี๋ยวเราจะต้องออกเป็นหมายแดงนะตอนนี้ตัวอยู่ต่างประเทศใช่ไหม
น่าจะหนีไปนอกต่างประเทศแล้วครับ
ครับครับครับพอทราบประเทศไหมว่าไปประเทศไหน
ฟิลิปปินส์ครับ
ไปฟิลิปปินส์ครับครับครับ ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเป็นประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยเรามีความ สัมพันธ์กันหมดอยู่แล้วนะครับนะก็เหมือนที่ผมไปทำงานในฟิลิปปินส์มานะครับก็ส่วนนี้เพียงแต่ว่าหลักสำคัญนะครับนะการจะให้ประเทศ ให้ความร่วมมือประเทศต่างๆนะครับความร่วมมือผ่านแดนเนี่ยเราต้องมีหมายจับไปให้เขานะครับเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วขอมาต่อศาลออกหมายจับนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเป็นในอาเซียนเนี่ยก็ไม่หนักใจเท่าไหร่นะครับทั้งผู้กำกับสืบจังหวัดทั้งผู้กำกับสภ.บางละมุงนะครับแล้วก็เรียกสำนวนสอบสวนมาดูทั้งหมดนะครับคืออย่างนี้ในการคือผมต้องเรียนนี่ว่าในการทำคดีนะครับมันก็มี2อย่าง ไม่ผมลงไปเขาก็ต้องมาหาผม นะฮะมันก็มี2อย่างถ้าผมไม่มีภารกิจอื่นผมก็ลงไปเองนะแต่อย่างนี้ช่วงนี้บริมันมีคดีหลายเรื่องนะครับนะก็ต้องเรียกมาพบนะครับแล้วสำคัญคือให้เอาสำนวนสอบสวนมาดูนะครับแล้วผมก็จะดูว่าอันไหนที่ยังไม่เรียบร้อยบ้างนะครับอันไหนยังไม่คืบหน้านะครับนะเช่นสำนวนสอบสวนยังสอบไม่หมดนะครับยังสืบสวนยังไปไม่ไกลนะครับนะเราก็จะเติมเต็มในส่วนนี้นะครับแล้วก็จะเร่งให้ออกหมายจับในสัปดาห์หน้านะเมื่อออกหมายจับแล้วเนี่ยนะเราจะทำสองส่วนคือ ประสานความร่วมมือกับผู้จัดการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของฟิลิปปินส์นะครับซึ่งส่วนตัวมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับรู้จักมักคุ้นอยู่แล้วจากการไปทำงานที่ฟิลิปปินส์มาหลายครั้งนะครับนะก็จะส่งอันนี้ส่งไปให้เขานะแล้วให้เขาเอาตัวในฟิลิปปินส์ให้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็ทำคู่ขนานคือการออกเป็นหมายแดง นะเป็นหมาย Red Notice เป็นอินเตอร์โปลนะครับเพราะว่าเป็นหมายแดงก็จะประกาศสืบจับทั่วทั้งอาเซียน นะครับคือคนร้ายแบบนี้ต้องไม่ให้มีที่ยืน นะครับนะไปประเทศนั้นก็ไม่ได้ไปประเทศนี้ก็ไม่ได้นะครับก็ต้องทำแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือผมมองว่าผู้เสียหายทุกคนนะครับนะสิ่งที่เขาต้องการคือ เขาต้องการ เห็นว่าตำรวจเนี่ยทำคดีอย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าผู้เสียหายจะแม้ว่าผู้ต้องหาจะเดินทางออกไปต่างแดนแล้วก็ตามนะครับถ้าเราทำคดีอย่างรวดเร็วออกหมายจับได้นะครับนะหรือว่า ขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ถาวรนะห้ามเข้าประเทศไทยนะครับประกาศสืบจับนะทำเป็นหมายอินเตอร์โปลนะแล้วก็แจ้งเวียนทั้งอาเซียนนะครับนะแล้วอย่างหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรก็เรื่องนี้ก็ พอดีวันอังคารเนี่ยผมจะไปประชุมที่ฟิลิปปินส์อยู่แล้วนะครับนะก็อาจจะไปเอารายละเอียดไปพูดคุยก่อนก็ได้นะครับแทนที่เราจะไปเฉพาะเรื่องค้ามนุษย์เพียงเรื่องเดียวอาจจะไปได้สองเรื่องนะครับไหนๆไปแล้วนะครับนะเพราะวันอังคารจะไปประชุมที่ฟิลิปปินส์นะไปวันเดียวแล้วก็กลับนะครับนะไปวันอังคารกลับวันพุธนะครับพอดีท่านผบ.ท่านผู้มอบพอดีนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวผมต้องดูว่าผู้กำกับทำอะไรบ้างนะครับนะถ้าผู้กำกับไม่จะเรื่องก็ต้องเรียก มาว่ากันนะครับนะเพราะว่าต้องเรียนนิดนึงว่าคดีแบบนี้มันไม่ต้องมาถึง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมันต้องจบในพื้นที่จบในจังหวัดนะครับไม่ใช่ว่าทุกคดีจะต้องมาถึงท่านผบ.มาถึงรองผบ.ตร.นะครับนะเพราะว่าอย่าลืมว่า วันนี้ผู้กำกับทุกที่มีพื้นที่รับผิดชอบหมดนะมีอำนาจสอบสวนในพื้นที่หมด แต่ถ้าเราให้ความเชื่อมั่นเขาเนี่ยเขาก็ไม่ต้องมาถึง ท่านผบ.ตร.นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องดูว่าผู้กำกับทำอะไรบ้าง นะครับวันนี้ก็รู้จักหมดผู้กำกับนะครับใครขยันไม่ขยันใคร เก่งไม่เก่งนะครับก็รู้กันหมดนะเพราะอะไรครับเพราะเราลงไปทุกพื้นที่นะครับนะเรา คือ มองไปในพื้นที่ภาคนั้นก็รู้แล้วว่าใคร เป็นมือดีหรือไม่มือดีนะครับมันรู้หมดนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียกมาดูก็จะรู้นะครับว่าทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับทำจริงหรือไม่จริงนะครับนะก็ไม่เป็นไรก็แต่ที่สำคัญวันนี้ก็คือต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับต้องทำให้ประชาชนเขามีความเชื่อมั่นนะต้องทำให้ผู้เสียหายเขาอุ่นใจแค่นั้นเองนะครับเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับนะก็เรียนท่านผบ.ตร.แล้วว่าเดี๋ยวผมรับไว้